ปะกันดูดีๆนะพระเราจีเรา อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง พยายามรู้ใจรู้ความปกติ กับประมาณในการขบฉันของตัวเราเอง กายของเราหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยาก ให้เราดูรู้ความปกติ รู้อาการของใจ พิจารณาตัวเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่ง เวลาครบเวลาฉันดูรู้อยู่ปัจจุบัน ย้อนเข้าไปดู แล้วก็รีบแก้ไข มาก็ปล่อยปละละเลยกัน อันนี้อากาศก็เริ่มเย็นลงไปสักหน่อยหนึ่งเมื่อวานไอ้ลมลมมา หนาวเริ่มมา ทุกปีนี้เดือนพฤศจิกางานไหมนี่จะหนาว เดือนวันนี้เดือนเอ่อวันที่เท่าไหร่นะ สิบแปดนะ เดินขึ้นมาก็มีตั้งแต่มืดกับแจ้ง ไหนเห็นพระปงผมเออวันนี้วันพระมั้งนะ ไม่ค่อยได้ไป กำหนดกฎเกณฑ์กับวันกับเวลาเหมือนกับพระบวชใหม่ พระบวชใหม่ก็นั่งนับนิ้วนะ วันนี้วันจันทร์วันอังคารวันพุธ จะได้สึกวันไหนโน่งนะ กำหนดวันสึกตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้บวช แต่ใจมันไม่อยู่เอาไม่อยู่มันก็คิดไปเหมือนนกอยู่ในกรงวิ่ง กายอยู่ในกรงใจมันวิ่งออกอย่าง ไปข้างนอก ก็ วิ่งไปไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้ออกต้องอดทนอดกลั้นก็เรียกว่าตบะ แต่พระชีที่นี่คงไม่มีบุญกลับได้ไปใส่กางเกงกับเขาหรอกมั้งโน่ กันบำเพ็ญเอาขัดเกลาตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา วิญญาณเกิดได้ยังไงใจเกิดได้ยังไงอะไรคือใจ คำว่าวิญญาณกับใจเป็นอย่างไรวิญญาณในกายของตัวเรา เออ ไป จะให้พระไปเที่ยวอินเดียสักสองสามเดือน พระรูปใดที่จะไปอินเดียอาจารย์ข้าวเสร็จให้มาหาหลวงพ่อที่กุฏิ ทั้งเจ็ดองค์นั่นแหละทั้งเจ็ดองค์ ไป ประโยชน์อยู่ที่ประเทศอินเดีย ฮะ แล้วก็ เออ บอกว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ทำที่เดียวกันหมดเลย เอาไอ้ ทำที่เดียวแล้วก็ทำบัตรไปเลยเปลี่ยนบัตรใหม่ บัตรประจำตัวใบใหม่ ได้ทำที่อำเภอ นั่นนั่นนั่นเราต้องค่อยไปเซ็นที่โน่น ก็ทำต้นเสียก่อนค่อยไปไปเซ็นที่โน่นกัน จะได้ไป ประเทศอินเดีย ดูพวกแขก กันอย่างประโยชน์ทักสองสามเดือน จากเมืองปาราณสีไปอยู่ที่เมืองปาราณสี ใกล้ๆกับวัดเชตุวัน ตะวัน จะได้ไปทำทางไปสวรรค์ขึ้นไปสวรรค์ ใคร ไปจากเมือง จากอินเดียเข้าสู่เนปาล ไปอะไรต่างๆนี่จะได้มี ที่พัก ได้ดูแลเรื่องที่พักเรื่องห้องสุขา ต่างๆให้สมบูรณ์ ลำบากประเทศอินเดียนี่ลำบากเรื่องเรื่องสุขานี่ก็ลำบาก แวะข้างทางแล้วก็ก็ ผ้าถุงก็ยกขึ้นข่มนะ บางทีนั่งปล่อยทุกข์อยู่ข้างถนนรถวิ่งไปก็ยกมือโบกให้นะ คนเยอะคนเยอะ วรรณะเยอะ หลายวรรณะหลายวรรณะที่ประเทศอินเดียท่านว่ามีวรรณะอะไรวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์วรรณะสูตร มีหมดมีหมดเดินไปที่ไหนนี่ ตูดตั้งแต่ เดินไปนี่ไม่ระวังเนี่ยเหยียบกับระเบิดกันระเนระนาด แต่ละจุดแต่ละมุม ต้องใส่ถุงก๊อบแก๊บ ไปเที่ยวแต่ละจุดแต่ละจุด พระพุทธองค์ท่านจึงได้เลือกเกิดที่ประเทศอินเดีย เพราะว่ามี หลายชั้นวรรณะหลาย ศาสนารวมพลกันอยู่ที่นั่น ท่านจึงได้ไปเลือกเกิดอุบัติขึ้น แล้วก็ เปิดเผยความเป็นจริงของชีวิตนี่คือตั้งศาสนาพุทธรู้ความจริงแล้วก็เปิดเผยกับท่ามกลาง ความเห็นผิด แต่ก็สู้ของเก่าไม่ได้นะเพราะว่าของเก่ามันมีบารมีมากกว่าพวกศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูต่างๆจนกระทั่งศาสนาแก้ผ้าก็มี เดินโทงโทงโทงไม่เอาอะไรนี่ จะเรียกว่าศาสนาอะไร เจ้าลัทธิอะไรนะ ในภาพที่ดีเขาก็ ถ่ายมาให้ให้เห็นเนี่ย เขาเรียกว่าศาสนาสนชัยเลย ไม่เอาอะไร แต่ไม่ค่อยมีปัญญาทางสมมุติ ปล่อยวางหมดนะปล่อยวางไม่เอาอะไรปัญญาไม่รอบรู้ในสมมุติ ไม่รอบรู้ในโลกธรรม เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ ไปที่ไหนก็เดินโทงโทงตามถนนหนทางไปนี่ ลูกศิษย์ลูกหาก็ตามไป คนไหนเคารพศรัทธาก็เอามือไปแตะกระดอแล้วก็มาแตะหน้าผาก <laughs> จะเรียกว่า ไม่มีปัญญารอบรู้ในสมมุติเท่าไหร่หรือว่า ปล่อยวางแบบ ลืมโลกทิ้งโลกไปเลย ใครจะว่ายังไงก็ช่างใครจะดูยังไงก็ช่าง เดี๋ยวฝึกให้ท่านเจ้าคุณไปดิไปฝึกนู่น เอามาฝึก ปล่อยวางนะ เหมือนกับไอ้พวกไอ้ ภาวนาอะไรพุทโธ แม่ชีคนหนึ่งเคยมาพักอยู่ด้วย แต่ว่าที่สำนักทางหนองคายหรือหลายที่ในประเทศไทยหลายที่เหมือนกัน พากันไปนั่งสมาธิแล้วก็พุทโธ พุทโธพุทโธ พุทโธไปพุทโธมาปากก็ท่องบนพุทโธแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็เต้นรอบวัดกันพุทโธพุทโธพุทโธมันก็กบก็เขียด ก็ว่าเขย่าความรู้สึกของงั้น เสียงเต้นกันระเนระนาด ก็เลย เคยมาวัดนี่ก็ให้ทำให้ดูหน่อยมานั่งอยู่ในศาลานี่แหละงั้นพุทโธไปพุทโธมาก็เต้นมันเต้นแรงเต้นกามันกับผีเข้า โอ้เต็มวัดไปหมดทั้งพระทั้งชีทั้งฆราวาสตรงนี้ นั่นแหละก็เรียกว่าไม่มีปัญญาเอาเสียเลย ไม่มีปัญญา ถ้าเราเข้าใจแล้วยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย เราดูใจของเราใจเกิดเราก็รู้จักดับ รู้จักละ ไม่จำเป็นต้องไปแสดงออกให้ใครเขารู้เลยเรารู้เรา เราแก้ไขเราปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลา บางคนก็ มาวัด หลวงพ่อหลวงพ่อสองสามทุ่ม อะไร ผมมาขอปฏิบัติธรรมพวกผมพวกหนูมาขอปฏิบัติธรรมหน่อยนะเอาก็ปฏิบัติที่อยากจะปฏิบัติก็ฝึกไม่อยากปฏิบัติธรรมอยู่บนศาลาพระหยกนี่แหละ ขอเปิดไฟขอใช้ไฟหน่อยนะเมื่อไหร่ ก็ให้เออได้ได้ดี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 พออนุญาตท่านนั่นแหละก็พากันไปเปิดไฟกัน เดินสร้างจังหวะกันยกหนอย่างหนอเหยียบหนออย่างหลายหลายจังหวะ เดินฝึกไปฝึกมานะถ้าไม่มีคนก็ไม่ฝึกนะถ้ามีคนเห็นนึกฝึก ใจก็เป็นบุญอยู่นั่นแหละแต่ความเข้าใจผิดไม่ใช่ว่าสิ่งที่ไม่ดีก็ดีใจก็เป็นบุญแต่ความเข้าใจผิด สมัยสามสิบปีก่อน ไปเห็นพระ สายนี้แหละ อำนาจเจริญ ไปบิณฑบาต เช้าเช้าก็ไปบิณฑบาตหกเจ็ดรูป ก็ พวกหลวงพ่อก็ไปบิณฑบาตเหมือนกัน บิณฑบาตเหมือนกัน ก็เลยเอ๊ะทำไมรถมันติดวะ พอมองไปเห็นพระ กำลังเดินสร้างจังหวะเดินปฏิบัติธรรมไปด้วยไปบิณฑบาตไปด้วยข้ามถนน ยกหนอย่างหนอรถมันไปไม่ได้ก็เลยติด ก็เลยว่าไม่มีปัญญาเอาซะเลยอยากจะสร้างศรัทธาให้คนเชื่อถือนับถือ แล้วก็ ไปสร้างศรัทธาเวลาไปปฏิบัติเขาก็นึกว่าไปบิณฑบาตด้วยสร้างจังหวะไปด้วย ปฏิบัติธรรมไปด้วยเนี่ยความไม่เข้าใจ ญาติโยมเราก็ ศรัทธาดีดี เห็นพระธุดงค์มาแล้วก็ ลงไปเข้าบ้านโน้นเข้าบ้านนี้ ไปขอบาตรขอผ้าขออะไรต่างๆเขาว่าจะไปธุดงค์นะ มันเข้าใจผิด คำว่าธุดงค์นี่หมายถึงขัดเกลากิเลสตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะกิเลสตัวไหนมันเกิดอันนั้นไปขอบาตรขอ ขอเงินขอทอง จะไปซื้อผ้าจะไปธุดงค์ พอโยมบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อมาถวายให้ไม่เอาจะเอาเงินไปซื้อเอา <laughs> เยอะแยะ คำว่าทุหมายถึงขัดถึงเกลา เราละกิเลสได้ความโลภความโกรธความอยากความอะไรยืนเดินนั่งนอนนอนอยู่ถ้าเรามีสติดูใจรู้ใจก็เป็นการธุดงค์ ความหมายของคำว่าธุดงค์การเปลี่ยนสถานที่หากายวิเวกหาใจวิเวก ถ้าเราไม่รู้จักฐานของใจไม่รู้จักดับไม่รู้จักคลายมันก็ไปด้วยความอยากของกิเลส ไปด้วยความหลง อยู่ด้วยความหลง ความไม่เข้าใจ มันก็หลง โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองหลง เราต้องรู้จักลักษณะของสติรู้จักลักษณะของใจ แต่ละวันความขยันหมั่นเพียรของเรามีเพียงพอหรือไม่การสังเกตการวิเคราะห์ การยังประโยชน์ ให้ละอายในสิ่งที่ควรละอายให้กล้าหาญในสิ่งที่ควรกล้าหาญ แบ่งแยกทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ทั้งงานสมมุติทั้งงานวิมุตติ เข้าใจใหม่ๆก็วางภาระหน้าที่สมมุติมาศึกษาเรื่องวิมุตติ แต่ใจมันหลุดพ้นเห็นความเกิดความดับในขันธ์ห้าเกิดความเบื่อหน่ายมันก็จะ หาทางหลบหลีกหลบหลีกไม่ได้ก็อยู่อุเบกขา อยู่ภายใน มันมีหมดอยู่ในกายในใจของเรา กันวิ่งหาตั้งแต่ภายนอกกัน แต่เรารู้จักจุดหาเราอยู่กับที่นั่นแหละจัดการกับที่นั่นแหละสติพลั้งเผลอได้ยังไงกิเลสขึ้นมาเกิดขึ้นมาได้ยังไง กายทำหน้าที่อย่างไรวิญญาณทำหน้าที่อย่างไร มันสนุกออก มีความสุขออก ส่วนมากก็มีตั้งแต่วิ่งหาความอยากอยากจะรู้ธรรมอยากจะได้ธรรม อยากร่ำอยากรวย มีแต่ความอยากมีแต่การแสวงหามีแต่การดิ้นรนมีแต่การขอ ยิ่ง อยากเท่าไหร่มันก็ยิ่งปิดกั้นเอาไว้หมด ยิ่งขอเท่าไหร่ก็ยิ่งอยากยิ่งจน ไม่คลายออกให้มันหมด เหมือนกับท่านเจ้าคุณ ทานหมดจนแม่ไล่นี้มาบวชได้อยู่บ้านทานของแม่หมดหมดไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่เอาอะไรอยากให้แม่ได้บุญมั้ง ก็เรียกว่าทาน ทานโดยการ บังคับโดยอัตโนมัตินะ ทานไม่ทำความเข้าใจกับสมมุติ แม่หมดแล้วก็แม่จะลำบากนะ อะไรก็จะบังคับให้ตั้งแต่แม่ทานหมดนะ ต้องทานโดยปัญญาแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งเก็บ ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายนะวางกายให้สบายวางใจให้สบาย ภาระหน้าที่สมมุติทางด้านวัตถุต่างๆพวกเราก็วางมาแล้วทีนี้เราก็มาหยุดมาดับความนึกคิดปรุงแต่งหรือความคิดที่จะผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจเราก็พยายามหยุดไว้เสียก่อน มากระตุ้นความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา เราก็หายใจตั้งแต่เกิด แต่เราขาดการสนใจขาดการสังเกตเลยปล่อยปละละเลย จะมาดูจะมารู้ทีทำไมมันถึงอึดอัด ทำไมมันหายใจไม่คล่องสารพัดอย่าง เราก็พยายามหัด สังเกตบ่อยๆการสังเกตการทำความเข้าใจบ่อยๆนี่แหละเขาเรียกว่ามีสติสังเกตกายของตัวเราเอง ถ้าความรู้สึกไม่ต่อเนื่องเราก็เริ่มใหม่ความรู้สึกไม่ต่อเนื่องเราก็เริ่มใหม่ หายใจอย่างไรถึงเป็นธรรมชาติที่สุดหายใจหยาบเป็นอย่างไรหายใจละเอียดเป็นอย่างไร อันนี้เพียงแค่เจริญสติรู้กายสร้างผู้รู้หรือว่าสร้างสติ ใจนั้นเป็นธาตุรู้แต่เขาเขายังหลงอยู่ตอนนี้เขายังหลงอยู่ มาหลงสร้างขันธ์ห้าสร้างกายเนื้อมาปกปิดเอาไว้แล้วก็หลงเกิดอีก แถมเป็นธาตุของกิเลสอีกเกิดความอยากความไม่อยากเกิดความยินดียินร้ายสารพัดอย่างอีก เรามาสร้างสติไปอบรมใจ สติของเรากำลังไม่เพียงพอก็เลยอบรมใจไม่ได้ก็เลยปล่อยเลยตามเลยทั้งที่ใจเป็นบุญ ใจอยากจะได้บุญใจอยากจะรู้ธรรมการเกิดของใจนั้นก็คือหลงแล้ว เป็นธาตุของกิเลสอีกกิเลสหยาบกิเลสละเอียด เราต้องเจริญสติเข้าไปรู้เท่าทันเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล อะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม เพียงแค่ระดับของสมมุติพวกเราก็ยังไม่ขยันหมั่นเพียรกัน มันก็ยาก พุทธคือโลกธรรมในสิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวนี่แหละ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสความเป็นอยู่ ปัจจัยสี่นี่แหละ เราก็พยายามทำให้สมบูรณ์ไม่ให้ลำบาก ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนถ้า มีสิ่งพวกนี้เอื้ออำนวยความสะดวกสบายแล้วการปฏิบัติใจก็จะไปได้เร็วได้ไว คือไม่ได้มากังวลกับสิ่งพวกนี้ ท่านถึงบอกว่าให้ตัดความกังวล ยังสมมุติให้บริบูรณ์เสียก่อนความกังวลก็จะคลายไป จะเอาตั้งแต่ธรรม ความเสียสละของเรามีหรือไม่การให้อภัยการอโหสิกรรมความอดทนอดกลั้น การสังเกตการวิเคราะห์ ของเราเต็มเปี่ยมหรือเปล่าเราก็ต้องพยายามบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา อะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังประโยชน์ระดับสมมุติประโยชน์ระดับวิมุตติประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ต่อส่วนรวม เราต้องเป็นคน ช่างวิเคราะห์ มองให้เห็นเหตุมองให้เห็นผล ภาษาธรรมภาษาโลกเป็นอย่างไร เราก็ต้องดูให้รู้เรื่อง ไม่ใช่ว่าแต่ละวันตื่นขึ้นมาใจไปมีแต่ความทะเยอทะยานอยาก มีแต่การปรุงการแต่งทั้งใจทั้งขันธ์ห้ารวมกันไป ผสมลงส่งเสริมด้วยสติปัญญาหนุนกำลัง กันออกไปวิ่งไปข้างนอกอย่างเดียว ก็ถูกไปเลยผิดก็ผิดไปเลย เราก็ต้องพยายามแนวทางนั้นมีมาตั้งนาน ญาติโยมทางระยองหรือระนองระยองเนาะ ของท่านอาจารย์ฐานินท่านก็ส่งบริวารมาหลายคน มาตั้งแต่เมื่อวาน ท่านก็อยากจะให้บริวารได้ทำบุญ ทำบุญให้กับบริวาร โอ้คนคนนี้เก่ง อาจารย์ฐานินสมลาภา ตั้งโรงเรียนทั้งมีสารพัดอย่าง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ฝักใฝ่ในบุญในกุศล จิตใจมีพรหมวิหารมีความเมตตาให้บริวารเข้ามาวัดมาฝึกหลายรุ่นหลายรุ่น แม้แต่ตัวของท่านเองก็มาบวชอยู่กับหลวงพ่อ บอกพูดกับท่านว่าถ้าอยากจะรู้ธรรมฐานบุญฐานธรรมมีแล้ว ถ้าอยากอยากจะรู้ธรรมให้เคลียร์งานสมมุติสักพักสักระยะนะ แล้วก็มาฝึกให้รู้ตรงนี้จริงๆให้รู้ให้เห็นให้ทำความเข้าใจให้ได้จริงๆจะพอทำได้ไหมท่านก็พยายามเริ่มเคลียร์งานทั้งงานก็เยอะ ตัดสินใจมาบวช ท่านก็เลยบอกว่าถ้าผมไม่ได้เคลียร์งานไม่ได้มาบวชชีวิตของผมคงไม่เปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ สนใจมานานตั้งหลายปีติดตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้มาบวช ทั้งครอบครัวทั้งลูกสาวทั้งแม่บ้านก็จับมาฝึกหมดบริวารก็มาฝึกหมดได้เท่าไหร่ก็ดี นี่แหละท่านอยากให้บริวารได้บุญได้กุศลมาสำรวจตัวของเรา วางภาระหน้าที่การงานทางหน้าที่ท่านก็ให้วาง ให้เข้ามาวัดการเจริญสติเป็นยังไงการวิเคราะห์เป็นยังไงเราทำหน้าที่ได้ดีแล้วหรือยัง ทำหน้าที่ของเราได้ดีแล้วหรือยังนั่นแหละต้องพยายามพิจารณาตัวเองแก้ไขตัวเอง เรามีความรับผิดชอบอยู่ในระดับไหน มีภาระหน้าที่การงานเป็นอย่างไร เราขยันหมั่นเพียรหรือไม่ ท่านก็อยากจะให้หมู่ให้คณะให้บริวาร ได้มาเข้าใจ ถ้า จัดเวลาให้ ทำให้ ใครอยากจะบวชชีท่านก็อนุญาตให้ ได้หมดเลยมาหาท่านเจ้าคุณ ได้มาศึกษาได้มาปฏิบัตินี่แหละ คนประเภทนี้แหละเป็นที่พึ่งของหมู่ของคณะ ของบริวารได้ ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มีความสุข ก็ต้องพยายามพิจารณาดู ทางด้านจิตด้านใจทางด้านนามธรรมท่านก็ส่งเข้ามาศึกษาอยู่ที่วัด มาแก้ไขมาปรับปรุงตัวเราเอง พวกเรามีโอกาสมาก มีโอกาสมีเวลามากก็ต้องพยายาม อยากเข้ามาศึกษาเข้ามาแต่ละวันใจเกิดสักกี่เที่ยว เพียงแค่การก่อตัวการเกิดส่งไปภายนอกนั่นนะสักกี่เรื่อง บางทีก็เหตุจากภายนอกมาทำให้เกิด บางทีจุดหมายปลายทางทางสมมุติอันนั้นก็ขาดตกบกพร่องอันนี้ก็ขาดตกบกพร่องเราก็รีบทำให้เต็มเสียแก้ไขให้ได้เสีย มันก็จะส่งผลถึงทางด้านจิตใจสงบได้เร็วได้ไว ไม่ใช่ว่ามีตั้งแต่สร้างปัญหา ทุกคนก็มีปัญหาหมดนั่นแหละแก้ปัญหาจากภายในทั้งภายในทั้งภายนอก มาร่วมกันช่วยกันแก้แต่ปัญหาภายในนี่ต้องแก้ของเราเองปรับปรุงตัวเราเอง ปัญหาภายนอกก็มีโอกาสช่วยแก้กันอนุเคราะห์กันได้ ให้ถึงจุดหมายปลายทางได้ระดับหนึ่งแต่ปัญหาภายในเราต้องสะสางด้วยตัวของเราเอง ให้ถูกวิธีให้ถูกแนวทางอยู่กับสมมุติเคารพสมมุติไม่ยึดติดสมมุติแก้ไขสมมุติ มาช่วยกันแก้ปัญหาไม่ใช่มาสร้างปัญหามาเพิ่มปัญหา เพราะทุกคนมาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรม เราต้องทำความเข้าใจกรรมภายในคือทางด้านนามธรรมตัววิญญาณไปหลงไปยึดในขันธ์ห้านั่นแหละท่านถึงให้สังเกตวิเคราะห์แยกแยะทำความเข้าใจตามดูแล้วก็ละแล้วก็มาละกิเลสที่ใจ นี่กรรมสมมุติเราก็ยัง ฝ่ายกุศลแต่ไม่หลงไม่ยึดอีก ให้อยู่เหนือสมมุติอีกการพูดง่ายแต่การลงมือทำจริงๆต้องทุกเวลาจนเป็นอัตโนมัติ ในการดูในการรู้ในการทำประโยชน์กายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไร ใจวิเวกหมายถึงใจที่ปราศจากการเกิดเป็นยังไงใจที่ไม่มีกิเลสเป็นยังไง อะไรคือสติปัญญาไปเกิดแทนได้อย่างไรแม้แต่สติปัญญาถ้าเป็นอกุศลเรายังไม่ให้เกิดอีก ความเกิดแม้แต่นิดเดียวยังไม่ให้เกิดที่ใจหรือความคิดนั่นแหละมันก่อตัวเราก็พยายามรีบดับ การได้ยินได้ฟังได้อ่านการแสวงหาทุกคนมีกันมานาน แต่การลงมือจริงๆต้องเริ่มจาก ที่ตัวของเราปัญญาสมมุติมีทั้งร้อยก็คลายออกทั้งร้อย ให้เหลือดีที่ความว่างความบริสุทธิ์เปลี่ยนปัญญาสมมุติปัญญาโลกีเป็นปัญญาธรรม ถ้าเราแยกแยะได้ตามดูได้ใจรับรู้ได้ สติปัญญาจะคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคตคิดเรื่องภาระหน้าที่การงานก็เป็นปัญญาธรรมหมดเพราะใจของเราเป็นธรรมใจของเราว่างว่าง ใจไม่เกิดมันมีอยู่ในกายของเรา ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำนะให้รู้จักการเจริญสติให้รู้จัก จะลุกจะก้าวจะเดินความรู้ตัวต่อเนื่องหรือไม่ต้องอดทน จนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้หายสงสัยในสิ่งต่างๆหายสงสัยในคำสอนของพระพุทธองค์ นี่ตั้งแต่จะดำเนินให้ถึงจุดหมายปลายทางยังประโยชน์ให้เต็มเปี่ยมทั้งโลกนี้และโลกหน้าเอาโลกปัจจุบันให้ดีเอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจให้ได้ต่อเนื่องกันสักนาทีสองนาทีก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้ทำอ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอาให้ได้ทุกอิริยาบถ ญาติโยมเราก็พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานกันนะมีผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่ ญาติโยมที่มาจากอาจารย์ฐานินก็ไปทานที่โรงทานหรือเข้าโรงครัวเลยก็ได้มีอะไรก็ช่วยกันทำ